ฝนนั่นแหละมา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆโอ้ บรรยากาศเช้าๆค่ะเพื่อนๆจ้าพ่อลุงสวัสดีเพื่อนๆหน่อย
ดีครับพี่น้อง
หนูจ๋าหนูเทียนลูก
สวัสดีค่ะ
อุ้ยบรรยากาศเช้าๆเพื่อนๆดู แม่น้ำนะโอ้ มืดครึ้มไปหมดเลยจ้าเพื่อนๆจ้าดู <laughs> ช่วงนี้หวาน ยุ่งๆนะคะยังไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปจ้า แต่ใครมาใต้คลิปหวานไปหมดทุกคนนะคะเพื่อนๆจ้า โอ้ บรรยากาศเช้าๆเพื่อนๆมันยังเมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนนะคะเพื่อนๆจ้า ใครอ่ะอ๋อนึกว่าผู้บ่าวฉันไม่ใช่เห็นผู้บ่าวฉันไหมลูก <laughs> ผู้บ่าวเดินเอวอ่อนอยู่แถวนี้แหละ นะคะ หรือว่าผู้บ่าวหลบฝนก็ไม่รู้ <laughs> นะ เนี่ย พาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศเช้าๆจ้าเพื่อนๆจ๋าดูโอ้ มันมืดไปหมดเลยนะ นะคะ โอ้ น้ำมัน นะ
น้ำขึ้นก็ปล่อยน้ำมัน
โอ้นะ น้ำนะโอ้ตาลายขอโทษนะคะเพื่อนๆจ้าอันก็ลายเหมือนกันจ้ะ
น้ำจะท่วมนะ
เอ๊ผู้บ่าวแม่ไปไหนเนาะหรืออยู่ในนี้อุ้ยผู้บ่าวเจอแล้วอยู่ศาลา <laughs> อยู่ศาลาเพื่อนๆเจอแล้วจ้ะ ไหนดูสิเจอผู้บ่าวอยู่ศาลาละ ศาลาค่ะ ศาลานั่นนะเห็นไหมหลังคา เอวอ่อนนะคะ
มีลงตอนไหนไม่รู้ฝน ตอนเช้า
นะคะโอ้ ดู
สีแบบเนี้ย
จะลงอีกเหรอ
ลงอยู่เลยฝน
ฝนน่ะโอ้ฝนตกดีดีเพื่อนๆตกทุกวันเลยทั้งคืนแล้วก็มาเช้ายังมืดตื้อๆอยู่เลยจ้าเพื่อนๆจ้า
ดูมัน ลงเม็ดอยู่เนี่ยเช้าก็ยังลงเม็ดอยู่เนี่ย
ลงเม็ดยิบยิบอยู่ เนาะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเอา พาเพื่อนๆชมบรรยากาศเช้าๆเล่นๆไปอะค่ะเพื่อนๆ โอ้ ถ้าฝนจะตกน้ำจะท่วมเนาะ พ่อลุงจ้ะ คนนั้นก็ลูกสาวจ้ะ
พอแล้วไม่เห็นหน้า
จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋
ไม่ค่อยไม่
แม่หมุนไม่ทัน
หมุนไม่ทัน
แม่หมุน
มันหมุนไม่ได้มันเอียงไม่ได้
กาญจนบุรี กาญจนบุรีมันท่วมมาแล้วเนาะ
แม่นี่แหละเจ็บคอเคล็ด
หน้าน้ำหน้าน้ำหลาก
เอ้ยชอบจังเลยบรรยากาศอย่างเงี้ย ไหมคะ ไม่มีอะไรหรอกจ้าเพื่อนๆจ้าหวานก็พา มาทักทายเพื่อนเล่นๆไปอะค่ะ เพื่อนๆคิดถึงเพื่อนก็เลย พาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เพื่อนๆจ้า ไหมคะ
ทั่วประเทศเลยมั้งในฝนเนี่ยลงมาแรง
โอ้ยลงอีกแล้วเพื่อนๆฝนตกจ้าเห็นไหมคะ
แรงมาแล้วเนี่ย
เออ ตะกี้ฝนตกหนักค่ะเพื่อนๆจ๋าเลยเบาจ้า โอ้ น่าจะเป็นเหมือนกันหมด <coughs> โอ้ย <coughs> น่าจะเป็นเหมือนกันหมดเนาะเพื่อนๆเนาะฝนตก โอ้นู่นน่ะ เอ้ย ท่วมแล้วบ้านหวานน่ะนะท่าน้ำท่วมเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า ไม่มีอะไรหรอกจ้า ทำคลิปเล่นๆสนุกสนุกไปเนาะเพื่อนๆเนาะพอได้มีเพื่อนคุยเนาะ ขำๆฮาๆกันไปนี่แหละจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ แน่ตกลงมาอีกแล้วเมื่อกี้ <laughs> ตอบไว้ ตกลงมาอีกแล้วโอ้
ลงเบิดมือเลย
น่ะ <laughs> พอลุงบอกว่าจะลงเบิดมือเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ มาคิดถึงเพื่อนค่ะเลยมาเลยแข่งฝนมาหาเพื่อนจ้ะเพื่อนๆจ๋า หวานจะลาเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆจ๋า พ่อลุง
สวัสดีครับ
หนูจ๋าลูกหนู สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะฝนลงมาอีกแล้ว น่าจะเป็นทั่วประเทศไทยเนาะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีนะคะ